この闇で全てをもみ食害の間に時は来た。長い罪の絶望をここで断つ。
ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นทุกๆคนนะครับ วันนี้นะฮะซิลเวสตาเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นแล้วนะครับ ซึ่งเราก็จะมาดูกันเลยนะครับว่าซิลเวสตาในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ
この手で必ず全て浄化する。
โหดร้ายจริงๆเลยนะ <laughs> โอเคนะฮะซิลเวสตานะครับเข้าเซิร์ฟญี่ปุ่นมาเป็นธาตุน้ำหรือว่าสายเวทนะครับ stat ก็โอเคแหละเท่าๆกับ Dark Knight ทั่วๆไปแล้วก็มี speed ที่ 34 นั่นเองนะครับ passive skill ของซิลเวสตานะครับ ตัวเองนะฮะจะมี damage cap อยู่ที่ 20% ของ max HP นะครับเมื่อตายจะฟื้นขึ้นมาได้ 1 รอบด้วย HP 50% และจะทำการดูดเลือด โดยคำนวณจาก damage ที่ตัวเองกระทำใส่เป้าหมายได้ 50% เป็นจำนวน 3 ครั้งด้วยกันนะครับนอกจากนี้นะฮะเพิ่มพลังเวทมนต์ให้กับทีมเราทั้งหมด 80% และทำให้ทีมเรานะครับโดน damage เบาลง 20% ด้วยนะครับ เนาะก็ช่วยเอามาเล่นทีมเวทได้นะฮะแล้วก็สามารถเพิ่มพลังให้กับพวกตัวสายเวททั้งหลายแหล่ได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะต่อไปเราไปดู skill กดใช้กันบ้างดีกว่าเนาะ
この手で必ず全て浄化する。
กี้บนจริงๆเลย skill บนนะครับโจมตีศัตรูทุกตัว 120% 3 ครั้งนะฮะ Critical แน่นอนและไม่คิด Defense ด้วยนะครับนอกจากนี้จะทำการเร่ง buff ที่เป็นจำนวนครั้ง 3 ครั้งนะฮะและมีโอกาสมอบสถานะ Dead ให้กับเป้าหมาย 2 turn ด้วยนะครับ
この闇で全てをもみ払おう。
นี่คือ skill บนนะฮะต่อไป skill ล่างนะครับโจมตีศัตรู4ตัว 150% Critical แน่นอน และสร้าง Fixed Damage 2,000 หน่วยจำนวน 2 ครั้งให้กับเป้าหมายและมีโอกาสมอบสถานะ Dead ให้กับเป้าหมายด้วยนะครับ
食害の間に消え失せ。
ต่อไปสกิล Awake นะครับโจมตีศัตรูทุกตัว 3,000 Fixed Damage ทะลุ buff จำนวน 3 ครั้งด้วยกันเท่ากับ 9,000 Fixed Damage เลยนะ แรงมากสำหรับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ นอกจากนี้นะครับจะทำการลดอัตราจุดอ่อนของเป้าหมายลง 60% เป็นเวลา 2 turn ด้วยกัน ทำการเร่ง turn เป้าหมายอีก 3 turn ด้วยนะครับ เกจ Awake ของสกิลนี้จะเต็มเร็วกว่าปกติ และสามารถใช้ได้ทั้งสิ้น 2 ครั้งนะครับ
時は来た。長い罪の絶望をここで断つ。
นี่ก็คือซิลเวสตาในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อ ทำการอัปเกรดสกิลนะฮะที่เลเวล 46 จะทำให้สกิลล่างเนี่ยของซิลเวสตานะครับทำ Fixed Damage จาก 2,000 กลายเป็น 2,500 Fixed Damage แทนนะฮะและ
この手で必ず全て浄化する。
บนอีกแล้ว ขี้บนเหลือเกินคุณพ่อและเมื่อเลเวล 50 นะครับสกิล Awake เมื่อกดใช้จะทำให้ทีมเราป้องกัน damage ของสกิลประเภท 4 เป้าเป็นเวลา 6 turn ด้วยกันนะครับอันนี้คืออัปเกรดสกิลที่เลเวล 46 และ 50 ในส่วนของของรักนะฮะเมื่ออัปเกรดที่เลเวล 50 แล้วการตายเกิดของซิลเวสตาเนี่ยจาก 50% ตอนนี้จะกลายเป็น 100% แทนนะครับ เนาะและนี่ก็คือซิลเวสตาในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นคลิปที่ผมจะมาเปิดหาซิลเวสตาโดยใช้ทั้งหมด 4,000 ruby ที่มีอยู่นะครับในการตามหาซิลเวสตา ดูว่าจะออกมาทั้งสิ้นกี่ตัวนะครับในบรรดาในจำนวน 4,000 ruby ที่มีอยู่แล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปรีวิวซิลเวสตาขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากที่มาติดตามกันนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ